สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะเราไปฟังพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 26 กุมภาค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอกำลังใจค่ะ จากทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ จากนี้ค่ะอุณหภูมิก็จะค่อยๆสูงขึ้น และวันที่ 26-27 กุมภาภาคใต้ตอนล่างนะคะ ฝนตกหนักต่อเนื่องและคลื่นลมแรงค่ะ และเริ่มรับฝนชุดใหม่ในวันที่ 3 มีนาคม ทางภาคตะวันออกและภาคใต้ก่อนนะคะ และก็จะตกทุกภาคในวันที่ 6-8 มีนาคมค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ 26 กุมภาพันธ์กันค่ะ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมประเทศมาเลเซีย ประกอบกับมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงค่ะ พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนเพิ่มขึ้น กับมีฝนหนักหลายพื้นที่ค่ะ แล้วก็มีฝนตกหนักมากบางแห่งค่ะ พื้นที่เสี่ยงภัยเฝ้าระวังนะคะ จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทย มีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ อ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ ก็ขอให้ระวังอันตรายนะคะ จากฝนตกหนักและฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยค่ะ รวมทั้งระวังอันตรายค่ะจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งนะคะ ชาวเรือควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือค่ะ และก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะ สำหรับมวลอากาศเย็นกำลังแรง ก็ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะทำให้มีอากาศหนาวเย็นและมีลมแรงนะคะ ทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาว ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ และในช่วงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 3 มีนาคม มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ก็จะมีกำลังอ่อนลงค่ะ ประเทศไทยอุณหภูมิก็จะสูงขึ้น มีหมอกในตอนเช้า ส่วนลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังอ่อนลง ภาคใต้ก็จะมีฝนลดลงด้วยนะคะ จบพยากรณ์อากาศค่ะ และพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย